ครับพี่ ได้ครับ
เอามาตรงนี้มาตรงนี้
แล้วมีใครเห็นเหตุการณ์ไหมว่าอยู่เป็นยังไง
ไม่มีอะไรเลยครับไม่ไม่มีเลย
อยู่ระหว่างทำงานอยู่หรือเปล่า
ไม่ลง
ไม่รู้เลยว่าเป็นเรืออะไร
เป็นเรือเรือเรือใหญ่
เรือใหญ่
เรือใหญ่
เรือใหญ่ครับเรือใหญ่
ใหญ่เป็นเรือสินค้าหรือเรืออะไร
สินค้า
อ่า ใช่
เดี๋ยวเรากำลังหากันอยู่นะ
เขาน่าจะ
ถือว่าโชคโชคดีนะ
ใช่ชนเลยเรือลูใหญ่ความเลยเนาะ
รู้ตอนคว่ำเลย
เก่งนะเนี่ยพูดภาษาไทยกันได้ทุกคนเลยนะ
ไม่รอเลย
เดี๋ยวผมถามนิดนึง ตอนชนเนี่ย ทำให้เรือเรา เสียการทรงตัวและจมในทันทีไหม
ใช่ครับ
จมเลยเหรอ
จม
เรือแตกเลยเหรอ
แตกเลยแตกลงเลย
แสดงว่าเรือใหญ่มาก
แล้วนี่มีชูชีพทุกคนเลย
ครับมีชูชีพ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
จมช้าช้า
จมช้า
ไม่
ก็ได้
ตอนเดินตอนเห็นรู้แล้วทางเรือเราชนแล้วเราวิ่ง
ไม่ได้หน้าจอผมนะ
ใช่ใช่ยังไม่มา
แต่ยังไม่มานะ
ยังไม่มา
ใช่ไหมนี่ของเรือใช่ไหม
ครับของเรือ
เห็นไหมเนี่ยถึงบอกว่าต้องตรวจว่าไอ้พวก
ชูชีพมันช่วยชีวิตได้นะ
ดีแล้วเนี่ย
แล้วว่ายน้ำมันเก่งไหมเนี่ย
ของที่ไม่ไม่ใช้ก็ไม่เห็น
อ๋อพรมพรมกันอยู่อยู่
เดี๋ยว
กินน้ำก่อนเลยพวกนี้ไฮเดรชั่น
ได้กินข้าวยัง เมียนมาอยู่ไหนบ้างเอาเมียนมามานั่งตรงนี้ เอาเมียนมามานั่งมานั่ง
นั่งเลยนั่งเลย
เดินเลยเดิน
เห็นไหม เออ ไม่ยากเลย
พวกนี้ต่างหาก
กลัวไหม อยู่ในน้ำ หลายชั่วโมงแล้ว
พวกนี้รับ
ตีสอง หกชั่วโมงประมาณหกชั่วโมง ใช่ไหมอยู่ในน้ำประมาณ ประมาณเย็นนะ
เดี๋ยวไปทานจะรีบไปทานข้าวก่อนน่าจะเป็นดูบ่าย
ซีรีส์ของทางนี้
ให้ทานเที่ยว
ตอนมีกำลังอ่ะมันแค่ไม่กี่ชั่วโมงพอผ่านไปหลายๆชั่วโมงชักไม่มีกำลังแล้ว
ไปเบอร์ไอ้ไอ้นี่อย่างเดียวเกี่ยวชีพอย่างเดียว ช่วง พอหลายๆชั่วโมงไม่ไหวแล้ว
มันได้แค่ช่วงต้น
ครับคืนก็ทุ่ม
แล้ว อ๋อ ผัดกะเพราไข่ดาว
กินข้าวกันก่อนครับ
กะเพราอะไรเนี่ย มีใครมุสลิมไหม
กะเพราไก่ครับกะเพราไก่
กะเพราไก่นะ ก็รอดตายแล้วนะ ภรรยาร
อดตายรอดแต่เสียดายของอยู่นะ
เรื่องเรื่องเรื่องของเนี่ยเดี๋ยวเราไปแจ้งความแล้วก็พยายามติดตาม เราไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามเดี๋ยวไปติดตามนะ
ซื้อได้ทุกปี
แล้วก็ อันแรกก็คือปลอดภัยแล้ว คนที่พอรู้เรื่องมาเนี่ยคนนี้ ติดตามเรื่องตั้งแต่ตอนตีหนึ่งตีสองอะไรเนี้ยนะ ก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน
โอ้ยปุ๊บ
ไม่ได้นอนเหมือนกัน
ทีเดียวติดเลยนึก
ไปไหนทานข้าวไปเร็ว
ชีวิตเลยนะ
นี่แหละมันความคิดของใจรวมความคิดของใจทั้งหมดเลยสั่งให้ซอสซอสลูกพี่สั่งให้ทำอะไรผมสั่งอันนั้นนะโดนน้ำคือโดน
ถ้าไม่มีไตเนี่ยพวกเราอาจจะกระจายไปหมดเลย
ใช่ใช่ จะอยู่คนละที่คนละทาง
สั่งอยู่ด้วยกันไม่ต้อง
จะไม่ครบเอาพูดตรงๆพูดตรงๆเลยจะไม่ครบจะเก็บได้ไม่ครบจริง
นี่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เก้าคนนะ นะ
ไอ้นี่ก็หมาย
ไอ้นี่เจ้าลูกชายนะ
เออ
ไอ้เจ้าลูกชายนี่ไปที่
ดึงเดี๋ยวเราแบบนี้เนี่ยนี่โอ้โห
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงนะกูดึงออกมาเนี่ย
ถ่ายแป๊บเดียว รอดแล้วรอดแล้วพี่รอดแล้ว ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นที่ระลึกไว้ว่าเราได้รอดชีวิตมาแล้วพวกเราได้อยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ถ่ายแป๊บเดียวแล้วกลับมาทานข้าวแล้วจะได้สบายสบาย